นกหลายชนิดที่เราพบเห็นพวกเขาบินไปมานั้น นอกจากความงามทางศิลปะที่สายตาเรามองเห็นแล้ว นกมีคุณค่ามากต่อระบบนิเวศ พวกเขาช่วยรักษาความสมดุลให้กับระบบนิเวศ แต่นับวันประชากรของนกหลายชนิดได้รับผลกระทบและสูญพันธุ์ไปแล้วจากโลกนี้ ส่วนที่เหลืออยู่ก็ต้องปรับตัวครั้งแล้วครั้งเล่า เนื่องจากธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงและถูกทำลายอันเกิดจากน้ำมือของมนุษย์แทบทั้งสิ้น
สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับเหยี่ยวนกเขาชิครา ซึ่งในอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษสามารถพบเห็นได้ทั่วไป ทั้งในหมู่บ้านและก็ในป่านะครับ โดยส่วนมากแล้วมักจะพบในป่าเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าป่ายังเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ เป็นที่ที่มีความปลอดภัยมากที่สุดสำหรับพวกเขา แล้วก็ป่ามีความหลากหลายทางธรรมชาติ พอที่จะทำให้พวกเขาใช้เป็นแหล่งอยู่อาศัย หาอาหาร สืบพันธุ์ ตามธรรมชาติของพวกเขา เพื่อทำหน้าที่สร้างสมดุลต่อระบบนิเวศ เหยี่ยวนกเขาชิคราบางครั้งอาจเห็นมันบินไล่เหยี่ยวที่ตัวใหญ่กว่ามัน ให้พ้นออกไปจากพื้นที่ของมันลักษณะปากสีเทาเข้ม หนังจมูกสีเหลือง ตัวผู้ตาสีแดง แก้มสีเทา หัวและลำตัวด้านบนสีฟ้าอมเทา ลำตัวด้านล่างสีขาว และมีลายบ้างสีน้ำตาลแดงๆจางๆ หางสีเทา มีแถบสีเข้มสี่แถบ ขาสีเหลือง ตัวเมียขนาดจะใหญ่กว่านะครับมีตาสีเหลือง ลำตัวด้านบนออกสีน้ำตาล แถบที่อกใหญ่กว่าและก็เข้มกว่าตัวผู้ มักพบว่าพวกเขาบินกระพือปีก ทีสลับกับล่อนไปตามต้นไม้ เพื่อเปลี่ยนที่เกาะ รอเหยื่อ พวกเขาจะบินได้เร็วมาก แล้วก็ล่าเหยื่อได้เก่ง ถิ่นที่อาศัยสามารถพบเห็นได้ทั่วไปนะครับ ตั้งแต่ภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคอีสาน แล้วก็ลงไปถึงภาคใต้นะครับ แต่ไม่ถึง แต่ไม่ถึงสุด ภาคใต้อาจพบไม่บ่อยนักนะครับ ตามแผนที่ของนก ตามแผนที่นกนะครับ อาหารของพวกเขาก็จะเป็นสัตว์ พวกหนู พวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะครับ บางครั้งก็อาจจะกินแมลงด้วย ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุข ปราศจาก ทุกโศกโรคภัยต่างๆ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ